สวัสดีครับพี่น้อง นี่เขานำมากับนี่แบ่งน้ำหวานเขากับรังเนี่ย ตีผึ้งแบ่งเขา ต้นกระหาดครับ ครบเรียบร้อยครับ ง่ายก็อย่าทดอะไรก็ได้ แต่ก็ระวังฟืนระวังไฟใบไม้ร่วงเต็มเลย ตีทอยกับต้นกระหาด เขาจะหายเอาแต่หัวน้ำครับ เอารังไว้ หัวน้ำมันอยู่ในกลางครับ จุดครบตั้งแต่โคนเลยครับสามลูกเลยก็จุดครบเลย โอบได้อยู่ครับแต่ว่าก็ ตีทอยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวลื่น ประหยัดแรงไว้ดีกว่าเดี๋ยวซูมครับนั่นแหละครับ กิ่งกระหาด ต้นกระหาด หัวหน้าอยู่ในกลางครับ คนนอนๆครับกิ่ง งมๆโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันด้านบนอีกสักครู่ ตีทอยกันเลย โอเคครับพี่น้องตีทอย ทิ้งไว้ก่อนแล้วสามลูก อ่ะเราจุดครบกันเลยไป โอ้ มีต้นงิ้วครับพี่น้องต้นงิ้วออกหน่วยเต็มเลย ไม่รู้จะมีน้ำหวานหรือเปล่าออกหน่วยกันเยอะเลย นี่หักแล้ว น้ำโคนหักแล้ว ยานแล้ว โอเคหักไปเลย ที่ไม่ค่อยเข้าหรอกครับ มันก็หักเนี่ย อ่ะโอ้ไปเลยทางนั้น เฮ้ครบนี่ ครบไม่ได้หรือเปล่าเนี่ย อย่าแล้ว ดูไฟข้างล่างครับพี่น้อง ขอสักลูก หือ ยังไงหล่น ถอยหล่น คือลูกหนึ่ง เสียงลูกหนึ่งแหละ ไป ปาดยากครับเจ้าของก็จะเอา รังไว้ขยายพันธุ์ รอรุ่นด้านบนอีกทีหนึ่ง ดูไกลๆกันเลย ว่าหัวหน้าอยู่ในกลางจริงไหม อุ้ยรังอย่างสวย กำลังถอด ไปขึ้นไป นั่นเป็นเกสร น้ำอยู่ในกลาง โอเคครับ อีกสักครู่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตั้งกล้องครับอีกสักครู่ โอเคลุยเลยโอ้นานเลยมัวจะคุยโทรศัพท์อยู่ ดูดหมดไปแล้ววะ เชือกไม่ต้องใช้แล้วมั้ง ถุงใหม่ครับพี่น้องเมื่อถุงใหม่ มาแล้ว หนาดีอะ ชอบเลย ปาดเอาแต่น้ำ ได้ไม่รู้ครับนี่ เออ อยากเลยล่ะ น้ำอันนี้มี อือ ปาดยังไงนี่ โอ้ปาดยากครับน้ำอยู่ในกลางนี่ เดี๋ยวครับสักหน่อย เออเกสรครับ ชูโอ้โห <laughs> ดอกนิ้วครับพี่น้อง ด้านนี้มีเกสรอีก เออ เออ อ่า อ่าเกสร เยอะเลยกินได้ครับเกสรมีประโยชน์มาจากดอกไม้ชนิดเดียวกันครับพี่น้อง เออหนีบหลวงอีก หลุดล่วงแล้วไม่เป็นไรไกลแทนก็ได้ น้ำยาวเลยล่ะ ตัวเข้ารังไวเหลือเกิน เออมีดร่วงครับคู่นี่ อืมเดี๋ยวถึงดู อ่ะ โอเค มาจาก ถุงครับรังเหลือไว้เยอะเลย ไปครับพี่น้องไปแยกตัวไปแบ่งกับเขาด้วย ไปลงครับ ลง ถึงพื้นแล้ว โอเคครับด้านล่างแล้วครับ เหลือรังไว้ครับตาม ที่เจ้าของเขาบอกไว้ พรานหมึกจัดให้ได้เสมอครับ เหลือตรงที่ ติดโคนแล้วครับ โอเค สรุปยอดกันเลยครับไปครับ ออกไปถอยน่าจะหายครับพี่น้องไป โอเคครับพี่น้องลงจากต้นแล้ว ลังส่วน ข้างล่างหัวน้ำครับ ไอ้เหลือใบก็เหลือเยอะครับถ้าเหลือใบมด มันจะแกว่งครับถ้าไม่ลังขาด หัวน้ำครับเหนียวเลยละดอกงิ้วดอกนุ่นนั่นเอง นี่เป็นเกสรครับ เกสรเยอะไปหน่อย แยกตัวหน่อยครับ มาไว้ โอเค หอมเลยครับดอกงิ้วดอกนุ่น เกสร เอาพี่น้อง รังนี้ก็แล้วแต่เจ้าของเขาจะแนะนำว่าเอารังไหวหรือเปล่าก่อนผ่านมือก็จัดให้ครับพี่น้อง เหลือรังไว้ กลัวจะสูญพันธุ์ครับโอเคครับบาดจะน้ำแล้วแต่เจ้าของจะสั่งครับ สวยอยู่ ขวดกลัวไม่ขาดขวด พอครับ คลิปนี้เก็บของครับเจอกันคลิปหน้ากับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ